พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว โห เกมมันก็เจ๋งเหมือนกันนะเนี่ย
แน่นอนมึงเป็นคนแรกนะเว้ยที่ได้เล่น ถ้าไม่ใช่เพื่อนรักไม่ได้เล่นนะเว้ย
แล้วตกลงเกมมันเป็นเกมอะไรกันแน่วะ มีแต่ห้องว่างกับกูคนเดียวเนี่ยนะ
มึงอยากได้เกมอะไรก็บอกมา อิสระเว้ย
มึงก็รู้ว่ากูชอบเกมอะไร
Action Fighting ใช่ไหมล่ะ โอเค แต่ เอ ไอ กูโหดนะเว้ย
ถ้ากูชนะกูจะได้อะไร
มึงก็เป็นเพื่อนรักกูไง ไม่พอเหรอวะ
เพื่อนรักมันกินไม่ได้นะโว้ย
แล้วมึงอยากได้อะไรเหรอวะ
กูอยากดูเพอร์ซี่
ภาคหนึ่งหรือภาคสองวะ
ภาคสองสิวะ เพอร์ซี่แจ็คสันกับอาถรรพ์ทะเลปีศาจพร้อมป๊อปคอร์นเซตใหญ่
ถ้ากูแพ้ กูเลี้ยงหนังมึง แต่ถ้ามึงแพ้ มึงเลี้ยงหนังกู โอเคปะ
โอเค
มึงพร้อมหรือยัง
พร้อมจะลุยกันมาตั้งนานแล้ว
งั้น go เฮ้ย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  จะเก่งเกินไปแล้วนะเว้ย เจอนี่
เชี่ยบอทมันโกงกูแล้ว
เปล่า
แล้วปืนมาได้ยังไงวะ
กูไม่รู้มาเอง
ว่าไงนะ
ตุ๊ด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 
โถ่เว้ยฝากไว้ก่อนนะมึง โอ๊ะ
คุณได้รับไอเทมช่วยเหลือจากแอดไวซ์ กดเพื่อรับไอเทม
เอาสมาร์ทโฟนมาให้กูทำไมวะเนี่ย เอาวะ
ดาบนี้ก็ไม่ได้สร้างนี่หว่า เพชรมึงต้องฟังกูเดี๋ยวนี้นะเว้ย
ฮะว่ายังไงนะ
ดาบนั้นกูไม่ได้สร้าง
เฮ้ยแล้วด่ามาได้ยังไง
มันสร้างขึ้นมาเอง มันเป็นบั๊ก ถ้ามึงชนะไม่ได้นะเว้ย มึงจะติดอยู่ในนั้นตลอดไป
คงเหลือทางนี้ทางเดียวสินะ
เฮ้ เฮ้ มึงตอบกูดิ เฮ้ โถ่เว้ย